วันนี้กลับบ้านไม่มืดนะคะ <laughs> วันนี้กลับบ้านไม่มืดนะคะ เมื่อวานนี้มืดมองไม่เห็นนำทางค่ะทุกคน อู้เขาเห็นเปิดถุงไอ้นี่ เปิดถุงขนม เขาเห็นเปิดถุงขนมปัง เยอะมากค่ะ บรรยากาศอึมครึมนะคะทุกคน บรรยากาศก็จะมืดแบบนี้ตลอด ทั้งวันเลย เอาขนมปังมาให้เขา ขนมปังใหม่นะคะ โอ้โห เฮ้ยเป็ด ดูค่ะ บินว่อนเลย <laughs> เยอะมากนกนางนวล <laughs> บินเต็มเลยค่ะ โอ้ตัวนั้นใหญ่มาก ดูค่ะ ตัวนั้นใหญ่มากนั่นนั่น เป็ด เป็ดก็บินมาเลยนะคะ กับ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  โอ้โห เยอะมาก ดูค่ะ นก ไอ้นั่น นกนางนวล ตัวใหญ่มากสองตัว โอ้โห มาดูค่ะ เขาบินรอบ เขาเห็นถือขนมปัง เยอะมาก ธรรมชาติ ดูค่ะ ทางนี้ก็เป็ด ทางนี้ก็เป็ด เป็ดธรรมชาตินะคะทุกคน ไม่มีเจ้าของ ไม่มีเจ้าของ อากาศหนาวค่ะ ดูค่ะ เต็มน้ำเลย ฮัลโหล พาชมธรรมชาติค่ะ It's nature ดูค่ะนี่นกนางนวลนี่ นี่ สีนี้ สงสัยจ่าฝูง โอ้โห Why you cry? Hello. I cannot read the English. Hello, my friend. Thank you to everyone. ดูเป็ดค่ะ เป็ด โอ้ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก เยอะมาก Have a lot of bird. นี่ตัวนั้นเล่นน้ำน่ารักอะ แล้วค่ะ อาบน้ำ ล้างตัว เป็ดก็หากินนะคะ โอ้ น่ารัก So cute. โอ้ หงส์ หงส์มานะคะ โอ้ ตัวใหญ่มากตัวนี้ อันนี้นกนางนวลนะคะ ตัวใหญ่มาก Come. I give you. I give you. Come. Come to check that. Come to check that. Come. <laughs> ตัวใหญ่มากนกนางนวลสวยด้วย So I say I give you. You have to come to take that. You have to come to take that. Come up. Come up. Come up with you. โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> ขนาดหงส์ยังกลัวเลย หงส์กลัวนก <laughs> The big one. เยอะมากเลยค่ะตัวใหญ่ๆไอ้โอ้ไอ้ The duck. Duck. Wow, the big one. Very big one. Wow. Big one. ใหญ่มาก นี่ ตัวนี้ใหญ่มาก เจ้าหงไม่มาฮะให้ เจ้าหงไม่มาฮะฮะวู้วู้ว้าว The big one. สวัสดีค่ะ น้องออน ดูนกนางนวลสีนี้ สงสัยจะเป็นหัวหน้า ใหญ่มากเลย <laughs> เอาขอเหรอ เอาขอก็ให้อะมาอะสงสาร สงสารหง หงแย่งไม่ทันนก ดูตัวใหญ่มาก ดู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 เฮ้ย ขอ ทางนี้ก็ขอ ทางนี้เดินมาขอ <laughs> เฮ้ย ก็เดินมาขอ <laughs> วันนี้ต้องกลับไปเก็บกวาดบ้านค่ะ ไม่ได้ทำโอ ถ้าไม่ติดไปเก็บกวาดบ้านนะ คนจะมาทาสีนอกชานเนาะ ก็คงกลับมืดเหมือนเมื่อวานนี้ จะมืดกว่าเมื่อวานนี้ด้วย วันนี้งานเยอะกว่าเมื่อวาน วันนี้ก็เลยเลิกเวลาเดิม เลิกเท่าเวลา <laughs> มีเท่าไหร่ถึงจะพอนี่ ฮะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะนี่ มันเยอะเกิน เอา10 กว่านาทีก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวก็กลับบ้านละ ต้องไปเก็บ บ้าน นี่ตัวนี้ใหญ่มาก <laughs> ข้างบน <laughs> ดูตัวนี้เป็นอะไรอ่ะเลย เอา เอาเอาเอาผ่าน <laughs> โอ้ไปแล้ว หงอ่ะไม่ทันให้มาเอานี่ก็ไม่มาอ่ะ มาเร็ว มาเร็ว มา หงไม่ทันนก <laughs> ต้องอยู่ตรงนี้ ต้องอยู่ตรงนี้ถึงจะตลก <laughs> เหมือนเขาทะเลาะกันน่ะ ขู่ เอาขู่ ตัวอื่นด้วย โอ้เก่งจังเลย หงไม่มา มาตัวเดียว ไปแล้ว มาก็ไม่ทันนก อันน่ะอันน่ะอันน่ะ โอ้โหนักเลงนะนี่ตัวนี้ <laughs> เอาเอา เอา มันใช่ไหมใช่นกนางนวลไหมใช่นกนางนวลไหม โอ้โหปากแหลมมากเลย ปากแหลม <laughs> หนวกหูเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดูนกเป็ด ตัวดำนั่นนกเป็ด นกนี่เสียงดังมากเลย อุ้ยหงส์น่ารักจังเลย แย่งกันทิ้งก็หนวกหูทิ้ง มายืนเรียงแถวอยู่นี่ นับได้กี่ตัว 6 9 18 ตัว 21 <laughs> ที่ไหนคะ ที่ประเทศเดนมาร์กค่ะ คุณ วิมลใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษไม่เก่งเด้อค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ธรรมชาติค่ะ ทั้งเป็ด ทั้งนก ทั้งห่าน ทั้งหงส์ ไม่มีเจ้าของ ดูค่ะ ตัวใหญ่มาก สีนี้ตัวใหญ่มาก เป็ดเนี่ยอยากได้เป็ดไปลาบ เป็ด <laughs> อยากได้เป็ดไปลาบ เยอะมากค่ะ อันนี้ธรรมชาตินะคะ วิ่งริ้ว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 มาแล้ว จะทันเขาไหมเนี่ย อ่ะ นั่น ไม่ทันนกนั่น เอ้า <laughs> ไม่ทันนกหรอก เยอะมากค่ะ อันนี้นกเป็ดน้ำหรือนกเป็ดผี ที่เขาเรียกกันนะคะ ตัวดำๆ หาย โอ้ ดูคนมาบินไปหมดเลย ดูแล้วมีความสุขขอบคุณค่ะ ดูค่ะ น้ำไม่ลึกนะคะ นี่เป็ดธรรมชาติ หัวเขียวตัวผู้ ตัวลายก็คือตัวเมียนะคะ น้องหงไม่ทัน ไม่ทันขนมปัง เขากินหมด <laughs> เอามือหลอก <laughs> เอามือหลอกเขา เยอะมาก เป็ดไอปลาเล็กเนี่ยคงไม่มีหรอก เพราะว่าโดนนก โดนเป็ด โดนหงส์กินหมด ดูค่ะ โอ้ย คือย่างเป็นตาย้านแท้ ย่างคนเดียวสะพานสะเทือน โอ้ย น่ารักมากเลย มาหาอะไร มาหาอะไร มาหาหลอก ไปค่ะ กลับบ้านค่ะทุกคน ลงไลฟ์ก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะน้องออน ขอบคุณค่ะ คุณวิมล ใช่ ถ้าเรียกผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ Thank you to everyone for watching. ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน น้องออนขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ